มีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามรักทรัพผู้อื่นจงเข้มแข็งม,ม,มากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อสามห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซสื่อสัตว์ต่อภรรยาของตนเองข้อสห้ามพูดบดมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อห้าห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลายหนทางของข้าง,ง่ายแค่นี้แต่ทําได้ยาก